สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ เป็น EP ที่ 248 นะคะ วันนี้มีพระมาให้รับชมทั้งหมด 30 รายการ 30 รายการนะคะ ถ้าพี่ท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะจ๊ะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะรับชมพระรายการที่ 1 กันนะคะ โอเคนะคะ เราจะไปกันแบบไวๆนะคะ ไม่ได้บอกชื่อพระนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 1 นะคะ พระรายการที่ 2 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 2 นะคะ พระรายการที่ 3 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปรายการที่ 6 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่7นะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่8นะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่9นะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่10นะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่11นะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่12นะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่13นะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่14นะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่15นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่16นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่16นะคะ ต่อไปรายการที่17นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่17นะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่18นะคะ ต่อไปรายการที่19นะจ๊ะ โอเคนะคะกับพระรายการที่19นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่20นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่20นะคะ ต่อไปจะเป็น21นะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่21นะคะ ต่อไปรายการที่22นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่22นะคะ ต่อไป23นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่23นะคะ ต่อไปจะเป็น24นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่24นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่25นะคะ โอเคนะกับพระรายการที่25นะคะ ต่อไปรายการที่26นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่26นะคะ ต่อไปรายการที่27นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่27นะคะ ต่อไป28นะคะ โอเคนะคะพระรายการที่28นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่29นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่29นะคะ ต่อไปรายการที่30นะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่30นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่31นะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่31นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่32นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่32นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่33นะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่33นะคะ ต่อไปรายการที่34นะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่34นะคะ ต่อไปรายการที่35นะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่35นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่36นะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่36นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่37นะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่37นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่38นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่38นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่39นะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่39นะคะ ต่อไปรายการที่40นะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่40นะคะ โอเคนะคะ พระก็รับชมทั้งหมด40รายการแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์นะคะ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ วันนี้ขอจบ EP ที่ 248 นะคะ